สวัสดีค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะวันนี้ก็ มาตามนัดนะวันจันทร์ ไม่ ช่วงนี้รู้สึกว่าหลังจากที่ร่างกายแบบกลับมาปกติเหมือนเดิมแล้วรู้สึกเหมือนแบบ พลังงานมันก็คลื่นนะคะคลื่นมันก็รู้สึกดีขึ้น หมายถึงว่าคลื่นคลื่นความคิดนะคะเหมือนเมื่อเช้าลุกขึ้นมาฟังหลวงตามาพูดท่านก็บอกว่า คลิปเมื่อวานบางที่บอกท่านบอกว่าเออตอนนี้คลื่นพลังงานคลื่นความคิดแบบลื่นไหลดีจะดิฉันฟังแล้วก็จะบอกอ๋อใช่ ช่วงที่ดิฉันรู้สึกเพลียๆเหนื่อยๆมากๆแบบ นั่นค่ะรู้สึก ความคิดมันแบบไม่ไม่มีความคิดเลยแบบมันตื้อๆตึงๆมันมันอึงๆมัน ก็เลยเข้าใจในที่หลวงตามาพูดเมื่อวานท่านบอกว่าเออคลื่นความคิดมันไหลมาอะไรเงี้ย ประมาณนี้แหละค่ะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านนะคะที่เข้ามาสวดใหม่ๆ ก็จะเห็นมี คุณผู้ชายคนหนึ่งบอกว่า สวดประมาณสักเดี๋ยวนะคะดิฉันดูกับสวดประมาณสักเกือบครึ่งเดือนเขาบอกว่าเขาสวดไปแล้วรู้สึกแบบเหมือนมัน ตอนที่สวดเนี่ยจะขนลุกตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกจิตใจสงบขึ้นมี มีเอ่อเหมือนแบบปาฏิหาริย์ในสิ่งที่ดีๆเข้ามาอะไรเงี้ย บางท่านจะรู้สึกบางท่านเขาจะรู้สึกสัมผัสได้เร็วเพราะว่าเขาอาจจะมีเซนส์ เซนส์อยู่ก่อนแล้วแล้วทีเนี้ยเวลามาเริ่มกลับมาปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งเนี่ย จะรู้สึก จับต้องหรือเห็นหรือสัมผัสได้เร็วขึ้นอันนี้แล้วแต่ของแต่ละท่านที่ที่ ที่สะสมมานะคะเอาเป็นว่าถ้าใครที่มาปฏิบัติและรู้สึกสัมผัสได้ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันค่อยๆทยอยมานะคะมันค่อยๆทยอยมาเหมือนคุณคนนี้บอกว่าเกือบครึ่งเดือนเขาก็รู้สึกได้ละ นี่แหละค่ะก็อยู่ที่ว่าใครตื่นเร็วแล้วก็ ใครตื่นเร็วมีสติเร็วกลับมาหันมามองมาปฏิบัติธรรม อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเนาะความสุขอยู่ที่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โลกในยุคต่อๆไปคุณต้องใช้ถ้าใครที่ ไม่มีสติอยู่ไม่ได้นะคะดิฉันขอ อนุญาตกล่าวแบบนี้นะว่าในในยุคต่อๆต่อไปเราจะเห็นอะไรที่มัน มันหดหู่เยอะขึ้นมันสับสนวุ่นวายเยอะขึ้น เราจะอยู่ ในสังคมยุคต่อๆไปยากถ้าเราไม่มีสติในการใช้ชีวิตเหมือนทุกวันเนี้ยคุณเห็นไหมคะที่แบบ เอาเป็นว่าเรายกตัวอย่างง่ายๆโควิดเนาะ หลายท่านจะ หลายท่านจะรู้สึก ท้อแท้อึดอัดจิตใจไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะเมืองนอกก็เป็นเหมือนกันเมืองนอกก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่ว่า ดิฉันแทบจะไม่ค่อยเห็นบ้านเราเป็นศาสนาพุทธก็จริงแต่ทำไมรู้สึกว่า ปลิดชีวิตตัวเองง่ายจังเลยขนาดคริสเนี่ยค่ะที่ดิฉันอยู่จะไม่ค่อยมีข่าวที่แบบ ทำอัตวิบากกรรมอัตวิบากกรรมตัวเองเลยนะคะคือแบบ ลาโลกตัวลาโลกไปก่อนวัยอันสมควรอะไรเงี้ยที่ที่ที่โรมาเนียเนี่ยเขาเป็นคริสต์แต่ว่าน้อยมากที่จะเห็นแบบนั้น ก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมพุทธเราเป็นอะไรที่ เอ่อดีมากที่ที่สอนให้เข้าใจในการใช้ชีวิตในการมองของความเป็นจริงมองโลกความเป็นจริงทำไมแบบ คนบ้านเราปลิดชีพตัวเองแบบ ง่ายจังอะไรอย่างเงี้ยก็เลย คิดว่าถ้าใครที่แบบเหมือนเหมือนมีสติแล้วก็เริ่มมาปฏิบัติเนี่ย จะทำให้จิตใจเย็นลงเหมือนคุณคนนี้พูดละค่ะใจจิตใจเย็นลงมีสติมีความสุขในการใช้ชีวิตแต่ละวันมันไม่ต้องเลิศเลอ perfect นะ แค่เรามีสติมีชีวิตที่แบบมองโลกในความเป็นจริงแล้วมีความสุขในใจอ่ะแค่นี้เราก็ใช้ชีวิตได้แบบมี มีความสุขแล้วค่ะไม่ต้องแบบโหรวยมากมีเงินมีทองมากอะไรอย่างเงี้ย แค่เรามีจิตใจที่ สงบเยือกเย็น เข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็นคือเข้าใจตามสภาพความเป็นจริงของมันนะคะ มันจะทำให้ <laughs> ชีวิตนะ ต่อไปในอนาคตมีมีความสุขดีอะไรประมาณนี้ดิฉันคิดแบบนั้นนะท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะว่าสิ่งที่ดิฉันพูดไปมัน มันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็เอาจากที่ดิฉันมองเห็น สภาพแวดล้อมทั่วๆไปเนาะ มีน้องคนหนึ่งน้องคนนี้ วันนี้ดิฉันตื่นเต้นดิฉันคิดว่าคงมีอะไรมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญ เอ่อมีน้องคนหนึ่งอายุสิบเก้าเพิ่งมาเขียนคอมเมนต์วันก่อนมั้งคะเขาบอกว่าพี่คะหนูอายุสิบเก้าแล้วหนูเพิ่งเริ่มมาสวดเหมือน ทำให้ใจเขาบอกว่าทำให้ใจเขาน่ะรู้สึกล่มลื่นแบบเหมือนประมาณแบบ ระงับความโกรธได้ดีขึ้นดิฉันคิดในใจโหทำไมน้องมีบุญจังเลยอายุสิบเก้าเริ่มมาสวดมนต์ เอ่อคือเราจะบอกว่าเราคือเราอ่านไปแล้วเราเราดีใจกับเขาอะค่ะคือเราอายุสิบเก้านี่เรายัง <laughs> เรายังสวดมนต์เอ่อไหว้พระก่อนนอนนี่ยังสวดมั่งไม่สวดมั่งคือแบบ ด้วยความที่เราคิดเรายังไม่เข้าใจอะค่ะแต่ ไม่เข้าใจหมายถึงว่า ไม่ได้พิจารณาว่าเราสวดไปแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยเหมือนถ้า ย้อนกลับไปตอนนั้นนะคะตอนที่ดิฉันอายุตอนเรียนมัธยมแล้วกันตอนเรียนมัธยมเนี่ยทุกวันอาทิตย์ที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะมีสอนไม่ใช่โรงเรียนทุกวันอาทิตย์ที่วัดที่วัดประจำหมู่บ้านท่านจะมีสอน คอร์สวันอาทิตย์นะคะเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เราก็ไปไปกับเพื่อนไปสนิทเพื่อนกับเพื่อนสนิทเนี่ยไปนั่งเรียนทุกวันทุกวันอาทิตย์แล้วก็หลวงพี่ท่านก็สอนสอนสอนไปแต่ว่าจำไม่ได้ละมานานแล้วเนาะคะจำไม่ได้แล้วแต่หมายถึงว่า เอ่อเหมือนที่หลวงตามาพูดเลยว่ายุคก่อนๆเขาจะมีสอนสอนพระพุทธศาสนาทุกวันอาทิตย์หรือว่าวันเสาร์อะไรเงี้ยค่ะสอนที่วัดเราก็ไปนั่งเรียนมันเป็นการปลูกฝังที่ดีมากเลย <laughs> คิดย้อนกลับไปนะคะมันเป็นการปลูกฝังที่ดีมากเลยที่ทำให้เรารู้สึก เวลาคิดย้อนกลับไปเราจะรู้สึกว่าอ๋อช่วงนั้น ยังทำยังมีสิ่งสิ่งที่พระท่านสอนน่ะเข้ามาเข้ามาในจิตใต้สำนึกลึกๆของเรา เหมือนสักวันหนึ่งถ้าสมมติว่าหลังจากที่เราเรียนจบอะไรแล้วเราเริ่มไม่ปฏิบัติหรือว่าเริ่มหลงไปทางโลกลืมและลืมการปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอะไรก็แล้วแต่ แต่สักวันหนึ่งความรู้สึกนั้นที่อยู่จิตใต้สำนึกนะคะมันจะโผล่ขึ้นมาแล้วก็ให้เราหันกลับมาดู ตอนที่เราหันกลับมาดูนี่คือช่วงที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขกับชีวิตเรารู้สึกวุ่นวายเรารู้สึก ทำงานกับบ้านทำงานกับบ้านมันเป็นชีวิตอย่างเงี้ยจริงๆของดิฉันนะคะตอนที่ทำงานกับบ้านเนี่ย เลิกก็ดึก <laughs> เลิกก็สองทุ่มครึ่งสามทุ่มกว่าจะได้ไปโน่นมานี่ มันก็เหนื่อยมากมันเหนื่อยแบบร่างกายมันเพลียมากเลยค่ะมันรู้สึกมัน มันเพลียเยอะมากเลยเนี่ย เหมือนเราเป็นหุ่นยนต์เลย <laughs> หุ่นยนต์เลยแล้วเนี่ยไม่รู้ ไม่ค่อยมีไม่เข้าใจความสุขที่แท้จริงของชีวิตจริงๆจิตใจที่สงบเวลาเห็นคนไปบวชชีพราหมณ์เห็นเพื่อนไปเนี่ยดิฉันจะไม่เคยเข้าใจเลยเพราะว่าดิฉันไม่เคยไป <laughs> ดิฉันขนาดไปเขาคิชกูฏนี่ที่หลายๆท่านเพื่อนหลายๆคนที่อยู่ในคลินิกเขาไปกันเนี่ยไปไหว้พระไปแบบ ไปเหมือนประมาณแบบอนุโมทนาสาธุบุญกับหลายๆท่านที่ไปเขาคิชกูฏแล้วไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยให้ เหมือนเขามีความสุขที่อยากไปอะค่ะเขาจะดิ้นรนไปมากเลยเหมือนประมาณว่ากลับมาแล้วยังเหนื่อยที่จะต้องทำงานกลับมาตอนเช้าเขาก็ไปกันดิฉันเนี่ยไม่เคยลึกซึ้งไม่เคยเข้าใจเลยดิฉันต้องบอกตามความเป็นจริงอย่างนี้นะคะคือหลังจากที่เรามาปฏิบัติและเราถึงเข้าใจความละเอียดความสุขของการปฏิบัติ ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองก็เลยอยากเอามาเล่าเล่าให้ท่านท่านฟังนี่แหละค่ะมันจะเป็นประมาณนั้นจริงๆ โอเค ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านที่เข้ามาสวดใหม่ๆนะคะเห็นคอมเมนต์ทุกๆวันก็ดีใจมากเลยต้องบอกตามความเป็นจริงนะว่าดีใจมากเลยในการที่ มีคนเข้ามาหันกลับมา เป็นเกราะป้องกันจิตใจของท่านเองนะคะ ท่านจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันโชคดีจังเลยที่ได้เข้ามาหันกลับมาปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเควันนี้ เดี๋ยวก่อนไปเนาะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณอุดรนะคะดิฉันเห็นมีคนเขียนเขียนมาขอ ขอพระหรือว่าบทสวดอะไรเนี่ยแต่ดิฉันแจ้งไปบอกว่าคนที่ ท่านที่แจกเนี่ยยังไม่แจ้งมาว่ามีหนังสืออะไรเพิ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ย คุณอุดรก็เลยเข้าไปบอกว่าขอชื่อที่อยู่หน่อยนะครับเดี๋ยวผมส่งให้คุณคนนี้เห็น เห็นคอมเมนต์มานานละสักระยะหนึ่งและก็อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณอุดรนะคะที่มีจิตใจเผื่อแผ่เมตตาเนาะ โอเค เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง มีพี่คนหนึ่งที่ดิฉันประทับใจมากเลยเดี๋ยวจะเล่า ช่วงหลังเนาะ เอ่อ พี่คน อันนี้พี่อีกคนหนึ่งนะคะพี่คนเนี้ยเขาบอกว่าเขามาหลังไมค์นะคะเขาบอกว่า เขาลูกชายเขาเนี่ยอายุน่าจะสิบเก้า ยี่สิบดิฉันจำไม่ค่อยแม่นขออภัย เอ่อแกบอกว่าลูกชายแกเนี่ยมองเห็นผี ตั้งแต่เด็กแต่ว่าเขาน่ะไม่บอกแม่เขาเพราะเขากลัวพ่อแม่เขาคิดว่าเขาน่ะ ไม่ปกติ กลัวเหมือนเหมือนพ่อแม่คิดว่าจิตลูกไม่ปกติ ลูกเป็นอะไรเงี้ย เขาก็เลยไม่เคยบอกเลยจนอายุเนี่ยค่ะจนสักระยะหลังที่ที่ที่เขาโตมาระดับเนี้ยละเขาเลยมาบอกพ่อแม่เขาว่าเขาน่ะมองเห็นวิญญาณ ไปที่ไหนเขามองเห็นหมดเลยนะคะคือ คนเขามีของเก่าอะเนาะเอาพูดอย่างนี้แล้วกันคนเขามีของเก่าคือเขาเห็นวิญญาณนะทุกๆที่ที่เขาไปแม้แต่โรงเรียนเขาบอกว่าบางทีเขาเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยเขาไปทำกิจในห้องน้ำเนี้ยยังเห็นมายืนข้างๆเขาเลยแบบ คือเขา ดิฉันฟังแม่เขาพูดแล้วเขาคงเห็นแบบเป็นตัวคนๆเหมือนเราเนี่ยค่ะเป็นตัวมนุษย์เหมือนเราเหมือนแบบไม่ใช่ ต้องบอกว่าไม่ใช่โปร่งแสงคือเห็นแบบเหมือนร่างกายมนุษย์เนี่ย เห็นด้วยตาเนื้อนะคะเห็นด้วยตาเนื้อแล้วทีเนี้ย ช่วงที่แม่เขาแบบมาสวดมนต์คาถาจักรพรรดิเนี่ย เขาบอกว่า ตอนที่แม่เขาสวดในห้องพระนะคะเขาเขามองออกไปทาง ข้างหน้าบ้านเขาเขาบอกว่าเห็นคนอะไม่ใช่คนสิเห็นวิญญาณอะมายืนรอเต็มเลยคือแบบเป็นตนเป็นตนเป็นตนแบบ คือมองคือด้วยความที่น้องเขาเห็นบ่อยเขารู้ว่านี่คือวิญญาณ แล้วก็เวลากลางคืนก็คุณก็ต้อง คิดสภาพออกเนาะคงไม่มีคนมายืนอยู่หน้าบ้านเรายืนแบบเรียงกันอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกแม่เขาว่าแม่เนี่ยแม่สวดคาถานี้แล้วเขาเห็นพวกวิญญาณมายืนรอหน้าบ้านเต็มเลย พี่เขาเลยบอกว่าเนี่ยน้องลูกชายนะมาบอกแบบเนี้ยเขาก็เลยรู้สึกกลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่คนนี้ไม่แน่ใจว่าแกสวดได้นานหรือยังดิฉันว่าน่าจะไม่นานน่าจะสักพักหนึ่งแต่ว่า ไม่รู้ว่าถึงปีหรือยังนะคะ และทีเนี้ยแกบอกว่าเวลาแกไปไหนเนี่ยหลังจากที่แกรู้ว่าลูกชายแกมองเห็นแล้วเนี่ยแกก็จะถามคอยถามว่ามีอะไรไหมมีปกติไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าน้องเขาน่ะ เอ่อสื่อสารไม่ได้แต่เขาเห็นนะคะเขาเห็นแบบจางๆเนี่ยแต่เขาสื่อสารไม่ได้ และทีเนี้ยมันก็จะมีทั้งวิญญาณที่ดีและไม่ดีใช่ไหมคะบางทีเขาก็กลัวเพราะว่าบางทีมันก็ทำหน้าตาให้เราเห็นแบบ ไม่ไม่ใช่แบบปกติอ่ะมันเป็นวิญ เห็นแบบที่มันน่ากลัวเอาง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน แล้วทีเนี้ยพี่เขาก็จะคอยๆถามว่าตรงนี้มีไหมตรงนั้นมีไหมเหมือนเหมือนน้องเวลาไปกับน้องเขาอะนะคะเหมือนเป็นสิ่งที่ป้องกันตัวเองได้มากเลยเพราะว่าน้องบางทีไปวัดเนี้ยเหมือนพี่เขาบอกว่าไปวัดบางที่เนี่ยน้องเขาบอกว่าแม่แม่คะไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไปเพราะว่าเขาเห็นเหมือนมีวิญญาณเดินนำหน้าแบบ วิญญาณเดินนำหน้าแล้วน้องเขารู้สึกเหมือนไม่ปลอดภัยเขาก็จะพยายามบอกพ่อแม่ว่าอย่าเข้าไปตรงนี้นะที่เขาเคยไปวัดกันนะคะอย่าเข้าไปไม่ต้องตามเข้าไปเรากลับบ้านเถอะอะไรเงี้ย พี่เขาบอกว่าดิฉันพี่เขาบอกว่าเขาจะพาน้องอะไปหาหมอเรนนี่อะไรอย่างเงี้ย เออไปถามว่าทำไมอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าน้องเขาแบบดิฉันเลยก็เลยเขามาเล่าให้ดิฉันฟังดิฉันบอกว่าโอ้ยพี่คะถ้าหนูเป็นแบบน้องเขาหนูคงจะแบบช่วยแบบ คงจะเอาความรู้นั้นไปสิ่งที่เรามองเห็นไปช่วยคนอื่นได้เยอะมากเลยคือเราจะถาม ก็อย่างว่าเนาะเราก็คงอยากถามว่าเป็นอะไรยังไงเราจะได้เอามาเล่า เราเห็นอีกภพหนึ่งแล้วเราสามารถเอามาเล่าให้ท่านท่านฟังไงให้เชื่อไม่ได้ให้งมงายนะคะให้เชื่อในบาปบุญคุณโทษ ถ้าใครที่ปฏิบัติอยู่แล้วเนี่ยเขาสัมผัสได้เนี่ยเขาจะเชื่อโดยอัตโนมัติเพราะว่าเราเป็นคนรู้เราเป็นคนสัมผัสเราเป็นคนเห็นเราจะเข้าใจเราจะมองเห็นภาพได้ง่ายขึ้น บางคนอาจจะว่าเอ้ยงมงายหรือเปล่าเอามาเล่าให้เพื่อนงมงายหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะเล่าเพื่อให้ เชื่อในบาปบุญคุณโทษให้ หันกลับมาดู จิต ที่อยู่ข้างในของเราดวงเดิมของเราว่าจริงๆแล้วเราจะต้องปฏิบัติยังไงทำยังไงเพื่อให้ชีวิตในวันข้างหน้าเราอยู่มีความเข้มแข็งทางจิตใจอยู่รอดปลอดภัยอะไรเข้ามากระทบ โดยหูตาจมูกกายใจเราจะสามารถรับมือมันได้ในการใช้ชีวิตเนาะ แบบนั้นนะคะให้พิจารณาไปด้วยนะ <laughs> ถ้าใครไม่พิจารณาอาจจะ งงๆ แต่ดิฉันมีน้องคนนึงบอกว่าปฏิบัติแล้วพี่หน้าหนูพิจารณาไม่ออกเลยจริงๆแล้ว เขาเขาเขาเห็นอยู่แล้วล่ะเขาเห็นเขารู้เขาเข้าใจแต่ว่าบางทีเขาอาจจะพูดเป็นคำพูดหรือ